สวัสดีครับ เมนูวันนี้คือผัดถั่วงอก มาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ถั่วงอก ต้นหอม เนื้อหมูชิ้น กระเทียม น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลจะใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็ได้นะครับ ตั้งไฟปานกลางใส่น้ำมัน เมื่อกระทะเริ่มร้อน ใส่กระเทียม เนื้อหมู ใส่ถั่วงอก น้ำตาล ซีอิ๊วขาว สำหรับท่านที่ชอบเผ็ด ใส่พริกลงไปเล็กน้อยได้นะครับ ต้นหอม ใส่น้ำมันหอยปิดท้าย ผัดต่ออีกสักพักก็เสิร์ฟใส่จานได้เลยครับ ผัดถั่วงอกเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำได้ไม่ยาก และวัตถุดิบค่อนข้างหาง่าย ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ